สวัสดีครับ ชาว REALMAN TRADER ทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการสมัครสมาชิกกับเรา REALMAN TRADER ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกที่ปุ่มเมนูด้านล่างใน Line Official Account ของเรา และกดปุ่มสมัครสมาชิก จากนั้นระบบจะเด้งเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราเพื่อกรอกข้อมูล เค วาย ซี ให้ท่านกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน โดยเริ่มจากกรอกชื่อและนามสกุลของท่านให้ถูกต้อง ตามด้วยเบอร์มือถือของท่าน จากนั้นให้ท่านกรอกอีเมลของท่านให้ถูกต้อง ต่อมาให้ท่านกรอกเลข Binance ไอ ดี ของท่าน โดยสามารถเช็คได้ตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรกเปิดแอปพลิเคชัน Binance บนมือถือของท่าน แล้วเลือกที่หน้า Home ด้านล่างสุดซ้ายมือของจอ แล้วกดที่รูปคนด้านบนสุดซ้ายมือของจอ จากนั้นให้ท่านสังเกตที่ด้านบนจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆ หลังตัวเลข ไอ ดี ของท่าน ให้กดปุ่มดังกล่าว เพื่อเป็นการ Copy เลข Binance ไอ ดี เมื่อกดแล้วหน้าจอจะขึ้นว่า Copy Success เสร็จแล้วให้ท่านกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของเรา เพื่อกรอกข้อมูลต่อที่หัวข้อ Binance ไอ ดี คลิกที่หัวข้อ Binance ไอ ดี แล้วกด Paste ต่อมาให้ท่านกรอก Line ไอ ดี ของท่านให้ถูกต้อง ตามด้วยกรอกลิงก์หรือชื่อ Facebook ของท่านให้ถูกต้อง ขั้นตอนสุดท้ายให้ท่านถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนของท่าน แล้วกดปุ่มแนบไฟล์รูปบัตรประชาชน จากนั้นกดยืนยันเป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครสมาชิกของเรา ขอบคุณครับ